จีนูนครับจีนูนจีนูนสดๆครับมาเร็วมาอีกแล้วใส่ละจุดนั้นกะละมังคืองามแต่ นี่ครับพี่น้องจีนูนสดๆไตงงเงียงงงเงียงครับ เตรียมเสียวเมื่อขว โอ้งามงามงามอยู่อยู่ในผาแยงนี่ก็งาม แต่ร้อยสั่งมานี่สองโลน้อยบ้านเนาะ แมงจีนูนสองกิโลวันนี้นะครับจะเอาไปคั่วพร้อมส่ง นะครับพี่น้องแฟนครับ เอฟ ซี เฮาสั่งมาหลายนะครับ แต่ว่าล่างเจ้ากะ ฮอดแล้วล่างเจ้ากับพ่ท่านฮอดก็มีนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับเด้อการขนส่งอาจสิล่าซ่านะครับ แต่ว่า การของสดแนวนี้จานร้อยสี่ได้เปลี่ยนบริษัทส่งอยู่ดอกพี่น้องเนื่องจากว่าล่างเจ้าฮอดซ่าคือจังของเอื้อยอยู่เดนมาร์ก เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง เพิ่นว่ามันสามมือว่าท่านฮอดนะครับจานร้อยก็เลยว่าสิเอาสิเดี๋ยว เสียหาส่งบริษัทใหม่พี่น้องนะครับผมสำหรับแมงจีนูนหรือว่าเห็ดเพาะนะครับซุ่มมันซุ่มมันสีเสียไว้นี่นะครับ อ่ะโอเค มื้อนี้มาเอาแมงจีนูนพี่น้องครับตลาดริมโขงเขมราฐคือเก่า นะครับแม่ป้ากำลังเลือกให้อยู่นะครับนี่แมงจีนูนใหม่ๆไตงงเงียงงงเงียงนะครับ แล้วก็อึ่งแหงบัดนี้ไปเบิ่งอึ่งแหงนะป้าเด้อ อึ่งแหงน้ำแม่เฒ่าแน่ แม่เฒ่าคอยกินข้าวแต่เช้า สบายดีอีกคือเก่าคุณแม่ กินข้าวกับหยังเราคุณแม่เนี่ยป้าดแกงเห็ดเพาะไรแดงแหน่แมงปีนี่ บ่แม่นแมงวันเลยนี่แมงปีนี่มันตัวใหญ่ <laughs> อันนี้อึ่งแหงแม่เฒ่าเฮ็ดให้เรียบร้อย นะครับ นี่ แม่เฒ่าเรามัดไว้ให้พร้อม ถุงละสองมัดถุงละสองมัดแม่เฒ่าเฮ็ดดีดีตัวพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ถุงละสองโคน
ถุงละสองโคนว่าซั่นแม่เฒ่าว่า อึ่งแห้งนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าบางคนถามมาว่ามีไข่บ่นะครับจานร้อยบอกเลยครับบ่ค่อยมีครับ บ่ค่อยมีไข่เด้อเป็นอึ่งแห้งธรรมดานะครับแต่ว่าลังโตก็มีอยู่ดอกว่านี่นี่ ลังมัดตัวใดมัดมัดใดฟุกๆก็มีอยู่ครับนี่พี่น้อง เอาปอเอแปะอยู่นี่ ลังอันเอาปอเอแปะบ่แม่นไข่ก็มีนะพี่น้องลังอันเป็น แมงเม่าก็มีเด้อ <laughs> นี่นะครับส่วนมากบ่ค่อยมีไข่นะพี่น้องเด้อบัดสิว่าขีดตัวกัน อึ่งแห้งเนี่ยบ่ค่อยมีไข่นะครับ อ่ะแต่ว่าแม่เป้งเนี่ยไข่สุดโอ้ยยังก่อน แม่จีนู่นเนี่ยไข่สุดโตนะแม่เนาะเอากินข้าวก่อนนี่แม่ เนี่ยได้แล้วนะครับอีแม่เราเฮ็ดให้แล้วนะครับ แล้วก็เห็ดเพาะได้แม่ป้าเตรียมไว้หรือยังมื้อนี้เอาเข่งมาใส่เลยพี่น้อง นี่จ้าเห็ดเพาะเห็ดเพาะน้องส้มมาแล้ว โอ้ยเห็ดเพาะใหม่ๆครับพี่น้องเก็บมาใหม่ๆด้วยนี่
พี่พอดินบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ้งามอ่อนแซ่บหลาย
โอ ดิน โอ้ยอตอตออยู่นี่เนาะ สนุกล่างแล้วยายสมเราเมื่อนี่ ล่างแล้วก็หนึ่งก็มีรถสองคน <laughs> <laughs> ล้างแล้วก็นึ่งแล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับเตรียมส่งให้พี่น้อง มันนี้ได้แล้วครับพี่น้องเห็ดเพาะ อึ่งแห้งแล้วก็แมงกะนูน หรือว่าแมงจีนูนนั่นแหละนะครับเนี่ยครับ
แมงแครง
เตรียมพร้อมส่งให้พี่น้องแล้วนะครับแม่แข้งน้ำเด้อ
แมงแคงน้ำ
เออแม่แข้งน้ำเด้อนุสม อ่าแม่แข้งมาลูก อันนี้แมงแคง นี่แมงแคงของ
แมงแคงจีกบ้าน
ทีมงานเพิ่นสั่งมานะครับนี่คือเครื่องกิโลครับพี่น้องบ่แม่นโลได้นี่นี่เครื่องโลนะครับ
แต่ที่ว่าโลนึงคือหมองบ่แม่นเด้อ
นี่ครับ เออ อันนี้เครื่องโลครับเพิ่นสั่งมาครึ่งโลนี่แมงแคงนะครับได้แล้วแมงแคงจิกน้อย นี่ครับแมงแคงครับบัดนี้ไปเอาดอกกระเจียวมาพี่น้องก่อนนะครับโอ้ยผู้ใดโทรมาอย่าเฝ้าโทรเด้อถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
หมูปลาหนองงัวมีเบิดเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยน้องงัวก็มีพี่น้องเอ้ยนี่น้องงัว ครับบ่แม่นน้องเมียนะครับเด้อน้องเมียไปทหารอยู่นะครับนี่น้องงัวนะครับผม <laughs> โอ้ครับผมครับผมอันนี้
เอากองเดียวสมองคือบ่สอง
อันอันเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าอยากได้จักกองในเด้อเพิ่นว่าเอาเอาสิเอาแม่เอาสองกองรถก็ได้เอาเดี๋ยวผมสิ
สองห่อเนาะ
ห่อเดียวนี่ละรวมกันรถผมสิไปฝากพี่น้อง ใส่ใบตอง
อืม
มาห่อใบตองนะแม่
เออใบตองโตมาใบตองโต
ไปหอดพี่น้องมันสิบ่เหี่ยวบ่นี่เอาไปจังสีเลยพี่น้องครับแต่ว่าแม่เราคือปอกแล้วเอาซุปบ่ท่านปอกได้บ่
เนี่ยคือมาปะ
บ่ โอเคเอาตัวนี้แหละครับเดี๋ยวไปฝากพี่ต้นน้องเพิ่นสั่งมาจริงๆเพิ่นสั่งมากล่องหนึงล่ะจะร้อยจัดให้สองกล่องเลยนะครับผมเอา เอาเป็นเอาเป็นกำไรพี่น้องมาเลยนะครับผมนี่สองกองจัดไป เพราะว่าคุณแม่เราว่าบ่ได้ซอยเราจักเทื่อว่าแต่คุณแม่เราว่า มันนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับเนาะเอา จ้าจวดจวดจวด
ปวดเลย
ดอกกระเจียวจุ้มๆครับพี่น้องได้หอดหากพุ่นนะ
ขอนห่างว่าเหี่ยวได้ไปไกล
<laughs> ปลูกได้พร้อมวะสิ
ปลูกได้พอ
<laughs> เออใส่กระถางก็ได้ตัวนี้ โอ้งามงามงาม ปาดนี่ครับปลาโขงของแท้พี่น้องนี่ครับนี่ ตัวสวยๆงามๆเลยแล้วก็ มีหวกด้วยนะครับ
วันอยู่ประจำ
อย่าฝ่าเด้อผู้ใดโทรมาแล้วรับบ่ท่านใดครับถ่ายคลิปอยู่ขออนุญาตบาดค่ำนะครับรับโทรศัพท์บ่ท่านใดนะครับ เมื่อนี้ว่าสิลองไปส่ง บริษัทขนส่งใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้
ตัวนั้นว่าเร็วเลยเนาะตัวนั้นว่าเร็วเลยได้หันโตมือใช่ย่อย
ครับผม อันลักลักลักคนเพิ่นก็ว่าสามมือสองมือสามมือบ่ท่านหอดผมก็เลยอุกอังทางเนาอยู่นี่จานของเพิ่นเสียเพิ่นเน่านะครับ เอาเอาเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งบริษัทใหม่มื้อนี้พี่น้องครับเอา เอาคุณแม่ห่อมางามๆเนาะแม่เนาะป้าดมางามคือเจ้าของแท้
งามคือคน
อ่า เอาเดี๋ยวลูกไปเอาปลาแดกก็ได้แม่เด้อบัดนี้เด้อจ้ามาปลาแดกพี่น้องครับบัดนี้มาปลาแดก ปลาแดกตอน ปลาแดกตอนใหญ่ๆ นะครับคุณแม่เอาสี่กระปุกครับมื้อนี้ ปลาแดกตอนใหญ่ๆนะแม่เด้อเลือกให้ลูกหน่อยใหญ่บ่นั่น โอ้แก้วแก้วแก้วนั่นก็ใหญ่แล้ว เตือกมาลดแม่นี่งามครับ เออ นี่แถวนาเนี่ยครับโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆโคตรว่ะ นั่นละแม่นั่นแหละ สี่ปุกครับตั้งไว้นี่ละเดี๋ยวคุณลูก สิมาจ่ายเงิน คุณลูกรอเอาของต่อก่อนเด้อ แม่เป้งบ่บ่มีออเดอร์ครับมื้อนี้ขอโทษขออภัยคุณแม่ครับแม่เป้ง ไม่มีออเดอร์มาเลยวันนี้มีแต่ นี่แหละมีแต่ไอ้ ปลาแดกปลาร้านี่แหละนะครับสี่กระปุกวันนี้จัดไป ผู้น่ะเป็นโกดังบนพี่น้องเอ้ยปลาแดกอยู่นี่ มาผู้ใดเนาะมาโทรมาสามเถื่อแล้วจะเฝ้าหลายเพราะท่านได้รับดอก <laughs> ข้าได้คลิปสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ครับผม เอาไปนี่ก็ได้แม่เด้อครับผม อ่ะเดี๋ยวกลับมาเอาได้แม่เด้อไปเบิ่งเขียดก่อนมาเขียดแหงคนสั่งมาอีก นี่ครับพี่น้องเขียดแหงได้แล้วได้เร็วเขียดแหงมีเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาหมดเลย อ่าเขียดแห้งวันนี้เอาหมดเลย เอามีป่ะ เขียดแห้งเอามาอีกสามเพราะว่าออเดอร์มีเก้า อ่าขออีกสามอัน ปลายอนสิบหกมัด โอเค กบแห้งบ่แม่ กบแห้งบ่มีเลยเดี๋ยวไปเบิ่งให้อีแม่ก่อน กบแห้งมีบ่อีแม่แล้วว่าเบิ่งให้แม่แหน่ว่าซั่นแล้วว่า โอ้ยมาฮอดกบบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีฮอดกบแต่ว่าบ่มีผู้ใดสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานลอยสิเอาเมื่อไว้ก่อนเถอะพี่น้องสั่งมานะครับกบแห้งพี่น้องครับ มัดหนึ่งมีสามไม้ครับ อ่าไม้หนึ่งมีสองตัวเนาะแม่เนาะสังเกตเบิ่งอยู่นี่เนาะ
สองกับสามก็มี
กบแห้งพี่น้องครับนี่ครับนี่เป็นถุงเป็นถุงนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจานลอยสิเอาเมื่อเบิดเลยนะครับมาพี่น้องพอจะได้เอามานะครับมัดหนึ่งมีสามไม้ ถุงหนึ่งมีสามไม้สามมัดอ่ามัดหนึ่งมีสามไม้โอ้ย อ่ะนี่ครับมัดละร้อยมัดละร้อยพี่น้องเอาเอาเบิดเลยได้ไหมเอา เดี๋ยวก็รวกเอาให้เบิดนี่เลย เอาเหมาไปไว้ก่อนเทื่อพี่น้องสนอกสนใจนะครับกบแห้งมักกระเทียมพร้อมอีแม่แล้วว่าแม่นบ่แม่
จ้าจ้า
มักกระเทียมพร้อมครับผมเอาเอาให้ลูกเบิดเลย
ร่างว่าแซ่บ
จ้าจ้าเอาให้ลูกเบิดเลยหกมัดมีเท่านี้เหมาให้คุณแม่ก่อนจ้าจัดไปแม่เอ๋ย กบแห้งพี่น้องครับสั่งมาเด้อครับเด้อจานลอยเอาแล้วแต่ว่าบ่มีออเดอร์ดอกแต่ว่าเอาไปก่อน
ไปเห็นบ่เป็นนางดอก
<laughs> ครับผม อ้าวอวยมาทางนี้พี่น้องครับปลาย้อนข่อยได้ละบ่โอ้นั่นเนาะโอเคเอาไว้ก่อน
ไข่มดแดง
ข่อยสิลืม อีหยังอันนั้น ปลาหลาดตัวเนี่ย ปลาราดปลาราด หรือ คล้ายๆกันกันกับปลาอีหยังก็ปลาโหลดใหญ่ปลาโหลดใหญ่ โอ้คืองามแต่ปลาหลาดพี่น้องก็มีสองจานเพิ่นว่า นี่น้ำเพิงก็มีมื้อนี้แต่ว่าผมมีออเดอร์ครับมื้อนี้น้ำเพิง น้ำเพิงแท้ นี่หั่งมันโอ้นี่หั่งมิม บ่มันเพิงนี่นี่มิมมิมพี่น้องมิม <laughs> มิมน้อย อันนี้เขียดแห้งก็มีเหมือนกันนะครับเอาทั้งนั้นเป็นอย่างทั้งนั้นเห็ดปวก อู้ปูดปาด มันหอดย่ามเลยติพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งน้ำกันกันนะ อุ้ยแม่นอีหลีเห็ดปวกอีหลีพี่น้องเอ๋ย ปาดมางามแต่ ใหม่ๆสดๆเลยตัวนี้เฮ็ดจังไดกันพี่น้องสิเอาหนึ่งเอาเนาะ หนึ่งแล้วก็แพ็ค ใส่ถุง ส่งทางไกลนะครับพี่น้องครับนี่คือเห็ดปวกแต่ว่าถ้าเห็ดไข่อยู่ นะครับพี่น้องสั่งเห็ดไข่มาบ่ท่านบ่ท่านได้อยู่ เห็ดไข่กับเห็ด อิหยังกันล่ะกับเห็ดละโงก คุณแม่วันนี้แม่เปี้ยงไม่มีออเดอร์เลยนะครับ อันนั้นจะเป็นวันหน้าเนาะแม่เนาะ มื้อนี้บ่มีออเดอร์ครับแม่เปี้ยงครับหมู่บ้านมีหลายอยู่ นะครับมื้อนี้บ่มีเลยนะครับ
นี่ก็ครัวแล้วจ้า
จ้า โอ้ยเขียดแห้งทั้งนี้แห้งหลายพี่น้องมาเนี่ย เขียดแห้งแห้งหลายทั้งนี้ปลาย้อนก็มีอีกอ๋ออยู่นี่ก็มีตัวนี้มีแต่ตัวงามๆมาเนี่ย โอ้จัดร้อยรอบ่สุดตลาดพี่น้องเอ้ย สั่งมาเด้อพี่น้องสั่งมาเด้อปลาย้อนหลายเลยตัวนี้งามแห้ง นะครับเขียดแห้งก็หลายแห้งนะครับมีหอดไข่ นี่เขียดอีโม่พร้อมมีหอดไข่พร้อมนะครับผมเขียดแห้ง เป็นถุงเป็นถุงครับพี่น้องครับเนี่ยครับถุงหนึ่งมีบักหลายมัดเลย นะครับ เขียดแห้งตัวบักโต ปลายอนด้วย โอ้ยมื้อนี้เสียดายเสียดายมื้อนี้บ่มีอันแม่งเปแม่เป้งอีแม่เลยบ่ได้ บ่ได้อุดหนุนอีแม่เลยมื้อนี้ <laughs> ครับผมมื้อมื้อหน้าเนาะแม่เนาะครับผม ไปบัดนี้เฮาย่างต่อพี่น้องเอ้ย อ้าวโอเคพี่น้องบัดนี้สิได้เดินทางกลับสู่ เมืองหลวงอันกว้างใหญ่พระนครของจานร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขออนุญาตบัดค่ำเมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อแต่ว่าสั่งเห็ดคุณแม่ไว้และละว่าหั่น ว่าให้คุณแม่เอาเห็ด เห็ดไข่ เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเผิงเนาะแม่เนาะสามอย่างเนาะว่าหั่นนะลูกสั่งไว้เนาะครับเดี๋ยวสิมาแพ็คแบบส่งแบบสดๆคือสิบ่ทันเน่าดอกเนาะ ครับครับเอาแม่ค้าเพิ่นการันตีว่าบ่เน่าดอกพี่น้อง <laughs> คันเน่าก็จะว่าจานร้อยเด้ออันเห็ดหยังก็เห็ดไข่เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดเผิงนะครับมีสามอย่างพี่น้องเพิ่นสั่งมาสามเจ้านะครับ อันนี้แมงจีนูนใส่สลัดอัน ตะกร้าผมเด้ ครับแม่ป้ามา ครบแล้วเนาะตัวนี้เนาะ ทั้งหมดสองกิโลป่ะป้า
จ้า
แมงจีนูนสองกิโลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต้องหาบริษัทส่งใหม่ซะแล้ว นะครับเนื่องจากว่า มันน่านฮอดบ่ท่านใจเลยบ่ท่านใจผู้ส่งหรอบ่ท่านใจผู้รับเพิ่นว่า
ทันใจเลยว่าทันใจ
นะครับพี่น้องครับ คือผมขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อที่อันสินค้าบางเจ้าก็ฮอดก่อนบางเจ้าก็นั่นฮอดนะครับ นะอ้ายไส้เอื้อยเอื้อยอ้ายที่เพิ่นสั่งมาเพิ่นก็อยากได้เนาะไปก็ดี
อยากกินไว้ไว้ใจแซ่บๆสดๆนี่ล่ะ
แต่ว่ามันคือโอ้ยสนอกว่าลังลังเจ้า ลังเจ้าอยู่ไกลๆผลมือเดียวก็ฮอด อันอยู่ใกล้ๆนี่สามมือสี่มือก็บ่ฮอดคือจังนครพนมเนี่ย เอื้อยเราโจมอยู่นั่น คือนั่นฮอดแต่สามมือแล้วพะนะผมก็เลยว่าเอาเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคุยนอกรอบกับเอื้อยแล้วเอานะครับเดี๋ยวทักหานะครับเอื้อยจาก เดนมาร์กนะครับ แต่ผมโทรหาอีกเทื่อหนึ่งแล้วเอื้อยเด้ออ่ะโอเค ป้าบาทในเมื่อดอก ปลาแดกมาเด้อปลาแดกเด้อ เมื่อละเด้อบาทในเด้อ โอเคได้ครบแล้วพี่น้องครับมื้อนี้เต็มอัตราแล้วสำหรับ อึ่งแห้งแล้วก็แมงจีนูน แล้วก็ปลาแดก นะครับ ปลาย้อนเด้ปลาย้อน ปลายอนและเขียดแห้ง อ่ะมารวมกันจะไปขึ้นรถบัดนี้อ่ะโอเคพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับขออนุญาตบาดข้ามจบคลิปซ้ำนี้ครับเพราะว่าเสียเมื่อ เห็ดวัตถุดิบเสียเมื่อเห็ดแล้วก็สิได้ส่งให้พี่น้องนะครับเห็ดเพาะก็สิได้หนึ่งนะครับแม่แข้งก็สิได้ครัวแม่จีโน่นก็สิได้ครัวนะครับ เพราะว่าการส่งไปจังสี่มันก็สดๆยานมันเน่านะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเมื่อเห็ดก่อน ให้คุณแม่ทำให้ก่อนนะครับ